เกิดใหม่อยู่รุ่นใหม่เว้าสู่ฟังกันจังซี่
เออนั่นล่ะเออ
มันมันม่วนมัน
ในหูบ่ดีว่ะเฮ้ย
ฮะ
ในหูเสียป่ะ
เป็นธรรมดา
ก็ว่าล่ะแต่ว่าตาดีอยู่
ธรรม ดาดีอยู่
เออ
อืม
ตัวน้อยๆก็อ่านได้คือ
ลูกไฮโล
เออ
เจ้าหูนี่โอ้ย
เออ
มืดตึ๊บเลย
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่แต่ว่า เว้าเรื่องความหลอกความความหลังความเก่าสมัยของเป็นบ่าวเป็นหยังมาจังซี้
เออ
เว้าให้ เป็นเด็กน้อยเกิดใหม่รุ่นเว้าสู่ฟังว่าเออสมัยตะกี้เป็นจั่งใดจังเนาะ
โอ้
อืม มัน บ่คือตะกี้มันเป็นมันต่างกันหลายปานใดก็เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังจังซี้นะ
โอ้โล เออเออจะว่าล่ะ
เออ ตีกลองเพลลงวัดอิหยังตีตีกลองลงวัดลงหยังเป็นจั่งใด
เออโลกวัด โลกวัดเสียยาตีกองก็แล้วไปออก
อืม เออ
อันนั้นเป็นเด็กน้อยสมัยตะกี้ได้เกน้ำเขาว่าอยู่ติตา
เราต้องไปเสียยาไปจังหัน หลวงพี่หลวงยังไปใส่ละเนาะ
แต่สมัยลุงปูละก่อแหม
แต่กี้กัน ผู้สาวบ่ บ่ปิดโตไปกับบ่สันเล็กเขาเพิ่น ท่าใหญ่อยู่
เท่านั้น
ถ้าปิดโตผู้สาว
เออ
เออผู้เดียว
สมัยเจ้าของแบบบ่
เออถ้าปิดโตผู้สาวไป
บ่ บ่บ่สั่นเลยเนาะ
บ่บ่สันเลยล่ะ
บ่สั่นเลยถ้าเป็นตัวผู้สาวเดียวโอ
เออ เออถามผู้โต้ ผู้สาวก็
ผาเลี้ยงโอ้ผาเลี้ยงฮ้อนเด้อซั่นน่ะ
เออต้องผู้เออผู้สาวก็ต้องไป
เออต้อง
บ่ไปบ่ได้บ่ล่ะ
เออ
ฝากหัวเลี้ยงห่อนแล้ว
หลวงพี่สิบ่กินข้าวไหม
เออสมัยไอ้ตอนบวชไอ้ทิศเออเจ้
เออ
เออ
หลวงพี่สิบ่กินข้าวก็ต้องไปนะตะกี้
อืม
เออตะกี้มีไปออกค่ำเนาะ
อืม
หมอเลยหมออ่อนตาเป็นบูกันจักมาย่างคือไต
จักบ่ฮู้เลยนี่
อืมแกก็มาอยู่นำกันจำพรรษา
เออ ลงวัดลงหยังไอ้เฮ็ดเฮ็ดไอ้โคมไฟโคมหยังบ่อยู่สมัยนั้น
เออเออ เออ เออ
เฮ็ดเฮ็ดอยู่บ่ เฮ็ดอยู่นั่นบ่
เออเฮ็ดอยู่
เฮ็ดโคมเฮ็ดเฮ็ดโคมไฟจังซี้เออโคมไฟโคมหยังอะ
เฮ็ดโคมไฟ เออเออโคมไฟเฮ็ดอยู่
อืม
เด็ดโคมไฟตัว
เออ โคมไฟโคมลมเฮ็ดอยู่ว่ะ
เออโคมไฟโคมลม
อืม
เออเนี่ยลำสัง
อืม ยามสงกรานต์สงกรานต์นี่เอาพระลงมา
เออ
อืม
โอ้หดดำ ย่ำเน่าก็ไปเรียนอยู่วัดพุ่น
บวชจักพรรษาน่ะ
ผู้สาวไปเรียนอยู่วัดพุ่น
ตอนที่ของบวชบวชบวชจักพรรษา
เอาบวชบวชเป็นเนรได้สองบวชเป็นพระได้หนึ่งนี่ดอก
โอ้พรรษาหนึ่ง
เออพระจาดือ้
โอ
เออ
ก็จมหาเสียกา
เออ
มาจังหัน
เออวัดจะหายได้ท้องแทงบ่ได้แล้วก็ไปวัดดูอยู่
เออ เดี๋ยว
เราเห็นพูดเตี้ยๆซะหรอ
เออ
ดำๆนะสาวแทงก็ได้เราบ่ขาวเนาะ
เตี้ย
เออ
เออ
ก็ถามเราเรื่อยอยู่
เออ
เออ
เคยถามข่าวอยู่ว่าเศร้า
เออถามข่าวบ่เศร้าแต่ว่าบ่ได้ติดผู้เบาลูกน้องผู้ใหญ่เลี้ยง
อืม ไม่ไม่ได้คิดว่าหลวงพี่เอ้ยโอ้ย เอ้เหรอ
ผู้ใหญ่เรียนเรามีโลกสีเราได้ลูกน้องมาอยู่นำ
เอ้เหรอ
เออ
เออนั่นนะ
เออ เออ
ปลอดภัยนี่
ถามข่าวถามข่าวไอ้
เอาแล้วได้พอเอาแล้ววันนี้
บาย
ผู้นั้นก็เป็น
พอเอาแล้วสองเจ๊กแล้ว
<laughs> เดี๋ยวติดผู้ว่าไปเรียนนี่เป็นไปไปแหล่นี่แหล่นบ่
เออ ไปบักน้ำตาลบ่มีอะไรกินดอกลามือไป นอนที่พุ่น
ตัน ตัน
น้ำตาลบักน้ำตาล
กัดบ่นี่
บ่ ตะกี้มัน
ดื้อจัง
กัดเล็กน้อย
อิหยังเนี่ย
บัดนี้มันเริ่มจะหู้แล้ว
บ่ต่อบ่ต่อสมัยเก่า
เออ
บ่ต่อสมัยเก่า เออเป็นจังได
เออ
ไอ้บะพระไอ้วัดบ้านเฮาต้นโพธิ์ต้นบักใหญ่นี่
แต่เออตะกี้พระหลายเด้ ต้นโพกุดใหญ่กุดสิมพลี ตะกี้หน้าหน้าเถาวนิชแม่นบ่ล่ะ
กุดซิมพลีคือหยังครับ
กุดสิมพลีซื้อมันถึงว่ากุดสิมพลี
โอ้ซื้อซื้อกุดเป็นบ่
เออซื้อกุฏิกุดสิมพลีแล้วก็กุดกุดใหญ่
ซื้อกุดเนี่ย กุฏินี่ซิมพลีอยู่ไส
กุดสิมพลีอยู่ทางเฮียนถาวรอยู่ว่าศาลาเตี้ยๆ
สาเตียที่มันตกแต่มันออก
ด้านหน้าทิศทั้งนั้นทิศอย่างทั้งนั้น
ฝนตก
บ่ว่าแต่มันตก
ตอนตกพี่
บ่แต่ตกทั้งนั้น
โอ้ยที่เนี้ยตัวเนี่ย
เออที่นั่นล่ะนั่นล่ะกุดสิมพลี
อืม
มีกุดสิมพลีกุดใหญ่กุดกลาง
กุดพระอุปสามันเนี่ย
กุดกลาง อุปชานี่เราอยู่กุดใหญ่นี่ล่ะอยู่กกโพนี่ล่ะ
สมัยเจ้าอยู่พระอุปสา ชื่อว่าไง
อุปชาตะกี้ไปบวชวัดศรีจันทร์พุ่นเด้ วัดตะกี้
วัดที่อย่างขอนแก่นบ่น่ะ
เออบ่มีอุป้ชามาอยู่นี่เด้ล่ะ
โอ ย เตี้ย
หลวงพ่อ
ไปบวชที่พุ่นบ่อุปสาน่ะ
หลวงพ่อสวัสดิ์เราหัวก็มาอยู่
รู้จักบ่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาว่าเด้อ
ไปบวช ไปบวช
พระอุปสาอยู่พุ่นหมด
เอออุปชาอยู่พุ่นไปบวชพุ่น
โอ้สมัยตายไปบวช อุปสาอยู่พุ่นบ่
เออไปบวชพุ่นวัดศรีจันทร์พุ่นล่ะ
โอ้เตี้ยสมัยนี้อยู่บ้านเฮาอุปสาบ่
ได้ไหม บ่ตะกี้บ่มีอุปชา
เอ้าคือบ่มี
อ๋อมันบ่มีแล้วมันบ่ ท่านเพิ่นบ่ทันมาอยู่แหม
บ่ ไว้ผมคิดว่าสมัยตะกี้
มีแต่จารย์ธรรมดาจารย์บัวสาจารย์
มี พระสิว่าเป็นอุปสาไอ้ยังเป็นเป็น
หลวงพ่อจารย์พระมหา ตะกี้มีแต่มหาใหญ่ๆมาอยู่มาสอนนักธรรมตีธรรม
เป็นสมภารนั่นสิ
เออเอกธรรมโท
มุ เออเป็น
เป็นสมภารซื่อๆ
เป็นสมภารเนี่ยหมู่บ้านตั้งเองมันบ่สมัยตะกี้น่ะ
เออเป็น อาจารย์ มหาจันทร์ เป็นเป็นเจ้าโอวาทแม่นบ่โอวาท
แฮงแฮงไม่ได้เป็นอุปสา
บ่บ่ได้เป็นอุปชาเป็นมหาซื่อๆบ่สอนธรรมเอกธรรมโทซื่อ
แค่เป็นมหา เออครับ
นั่นล่ะมีพระหลาย
เออ
ลงทำ ทำตีกับลงตอนเช้าทำโททำเอกกับลงตอนแรกลงเข้าโรงเรียน
เอาคือลงลงมาต่างกันบ่
เออลงเข้าโรงเรียนเรียนหนังสือนี่ล่ะได้กี่
โอ้ลงต่างกัน
เออลงคนละเวลาไอ้ไว้ซั่น
ตีอย่างนึงโทษอย่างนึงบ่
เออตีสอนสันตีก็ยามมื้อเช้า สันเพลแล้วก็สอนสันโทไปจังซี่นะ
โอ้สมัยตะกี้บ้านเฮามี
เออสมัยตะกี้
มีมีมีสอน
เออมีสอนโรงเรียนสอนเรียนสอนพระ
สอนพระ
เออ
บ้านเฮานี่นะ
เออบ้านเฮานี่มีดังโต๊ะโรงเรียนนี่แหล้ว
อืมสะพาน
ตะกี้
เห็นเห็นรูปเห็นบ่เห็นรูปรูปหลายๆเนี่ยส
เออนั่นล่ะลูกหลายๆล่ะสอนโรงเรียน
สอนโรงเรียนซึ่งไม่ออกไม่ยัง
อืม เออนั่นล่ะ
อืมเห็นบ่
เห็นอยู่อยู่
ก็ไปบวชแล้ว
ไปออก
เคยเคยเคยไปเรียน
ไปออกกับไปเพล
บ่เคยไปเรียนเคยไปบวชเนาะตอนนี้เห็น
บ่เคยไปเรียนไปเรียน
เออผู้ใดไปออกกับไปเพลตัวเนาะ
ตอนเป็นโรงเรียนวัด
อืม
อยู่ศาลานี่เด้เพิ่นจะ
เออ
เอออยู่ศาลาล่ะอยู่
ม้างแต่กี้
เออ
ศาลาอยู่วัดอยู่วัดน่ะ
อยู่ข้างซุมื้อนี่ก็ยังยังอยู่เพิ่นทันได้ม้างออก
เออสอนที่วัดนี่แหล้วอิสระเนี่ย เอาดังโต๊ะเหลียงโต๊ะอย่าง นี่แหล้ว
โอ้เพิ่นเพิ่นมาสอนอยู่นี่เลย
เออสอนอยู่นี่เลย
สอนในนักธรรมเอกนักธรรมตรีนักโทนี่บ่
เออทำที่ตีทำเอกเออ อยากทำตีย่ำสอบก็ไปสอบวัดที่จันทร์บุรีมาเลยไปสอบ
ไม่ โอ้วัดที่จันทน์เลย
อารามหลวงเนาะ
เออเข้าพรรษาเรียนหนังสือไปสอบวัดที่จันทร์เลย
วัดอารามหลวง
อืม
สั้นตรี
อืม
วัด โอ้คันคันแม่นของจังหวัดวัดอารามหลวงของจังหวัดมีชั้นเอกชั้นโทชั้นตรี
บ่บ่สบายคือซุมื้อหรอกซุมื้อสบายบ่ได้เรียนหนังสือแม่นบ่ล่ะ
ไปสอบทีเดียว
เออแต่กี้บ่ได้เรียนหนังสือพระเด่น
ซุมื้อนี้บ่
ซุมื้อมันบ่ได้เรียนมันสบายเรียนเอาตัวเองซื่อๆเรียนเอาบ่ได้สอน
เรียนรู้เรียนรู้ตัวเอง
เออเรียนได้หนังสือซื่อ
อืม
บ่ได้เข้าบ่ได้ลงโรงเรียนว่าเถอะ
อืม
ซุมื้อ แต่กี้ได้ลงโรงเรียน
คือว่า สมัยตะกี้คือว่ามีมนต์คาถาอิหยังนี่
เออล่ะ
พระครูพระหยังเพิ่นสอนให้
เออน่ะมันมีเออ
ได้ไป เฮ็ดนำเพิ่นบ่
มีมหามีพระครูมีหยัง
มนต์มนต์คาถาสมัยนี้คือคือแก่งแต่ได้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 มนต์บ่
เออ เออ
ได้มีมนต์คาถานำเพิ่นบ่
บ่ บ่บ่ใครจะบ่
บ่บ่ใครเรียน
เออ
โอ้บ่ได้ใครเรียน
โดดเรียนโดดเรียนโดดเรียน
เรียนแต่นักธรรมตีธรรมโทนี่ล่ะ
แค่ว่าเจ้าของบวชเป็นพระซื่อ
เออ ตอนบวชเป็นพระนี่เพิ่น
ตาตาบวชจักพรรษาหนึ่งกันวะ
เออ ตอนบวชนี่เศร้าเศร้าสอนแล้วบวชจะไปเรียนจังได้จังได้เรียน
ต้นโพยังอยู่อยู่บ่ตอนนั้น
เหรอ
ต้นโพอยู่บ้านวัดบ้านยังอยู่บ่
ยังเด้ตัวมัน
บ่ตอนตอนบวชเนี่ยต้นโพต้นนั้นน่ะ
เออตัวบักใหญ่นี่แหละกามันขึ้นใหญ่ตะกี้บวชตีใหญ่
เออ อืม โอ้จักปีเขียว
อืม
อายุมันเป็น
เป็นร้อย
แปดสองร้อยปีแล้วบ่
ร้อย
คนแล้ว
ร้อยขึ้น
แม่นบ่
เออ
เอาสมัย
ตะกี้งาใหญ่เนาะ
สองร้อยปีมั้ย
ตะกี้ เหี้ยยังได้ไปขี่ม้าหลังโปกกับมุ่น
งาใหญ่งาใหญ่แต่ย้านได้กินเนาะ
งามันใหญ่ตะกี้
ขี้มาต้องปลูกอ้อมต้นโพนบ่
แม่น
เออ
เออผมก็อยู่ผมเป็นจังหน่อยอยู่
มวยโนดพวกมวยมวยไอ้โนดมวย
ที่เป็น ตอนน้อยๆเป็นล้านทรายเนาะ
อืมเป็นที่ดินทรายสงกรานต์ก็ไปเล่นอยู่หั่นเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
วัดบ้านเฮาตะกี้เป็นด้านซ้ายวัด
อืม
แล้วก็หน้าพระตาปีดีนี่เป็นต้นขามใหญ่หม่องน้ำสางแซงน่ะ
เออเออไปเรียนเรียนอยู่วัดอยู่เลย
ก็พากันไปแล่นเล่นอยู่หั่นเอามาตากิน
อืม นกว่ามาต้น
ตัวนี้ไงเนี่ยเอากินกับเหล้า
เออว่าไว้ละ
เออ อันนี้ขี้ปลา
แต่เบิ่งมันฮ้อนโอ้ยฮ้อนอยู่ตัวละ
อยากฟังเรื่องเหรียญสาวนี่ไหม
โอ้ได้ความมันฮ้อน
บ่เรื่องเรียนสาวไหมเนี่ย
ฮะ
เรียนสาวสมัยเขาเป็นบ่าวไหม
เออ
เฮียนผู้สาวสมัยนี้มันเป็นจังได
เอาเห็นผู้สาว
ผู้สาวอันนี้ผู้สาวเขาอยู่ไฟดอกเหลียกบ่อยู่ปั้นไหมปั้นหยัง
เออปัน
เฮ็ดบ่
กันเกะปะโอ้ยบ่ใครปันไปเลยดอก แกไฟแกใบ
แม่นบ่
ธรรมดา
ธรรมดา
เออ
แล้วมัน คือว่าเป็นวัฒนธรรมสมัยแต่กี้แม่นบ่
อืม
มันยากบ่ผู้เฒ่าพ่อแม่จั่งซี้เพิ่นสิเพิ่นสิขึงใส่บ่
กะบ่กะบ่คือ
เพิ่นสิเคียงมาเราบ่ว่าเอ้อ
<laughs> คัน
โอ้มีผู้บ่าวมาเล่นสาวอยู่บ้านจั่งซี้นะ
คัน คันผู้เพิ่นคันผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ปล่อยดีอยู่พอเฒ่าไปเฒ่าก็ได้
คันสิ้นมันตรงกันจั่งซี้บ่
เออ
เออ
แต่ตะกี้คันผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ <laughs>
ขึงใส่เลยบ่
เออคือใส่คือกันล่ะ
เคยเจอบ่
เออ
เคยเคยเจอบ่
บ่บ่บ่เจอ
บ่เจอเพราะว่าเขาล่มเจ้าของหลายติ
เออคารมไหลเลยโอ้
เออ
<laughs> เพิ่นได้ยินยางนำทางให้เพิ่นได้ยินแล้วพ่อเฒ่า
เออ
แม่ผู้สาวเข้าไปแล้วเขานอนแล้ว
เออ
ก็ได้ยินเสียงอยู่หนทาง
แม่นบ่
<laughs> เออ
อืม
ก็ได้ยินเสียงหนทาง
โอ้ก็
แม่นแล้ว
ยันแต่ว่าโอ้บักดีมาเล่น
เออยัน
ลูกสาวก็เด้ก็นั่งปั่นไฟดอกดีจังซี้นะก็เลย
ยันแต่ยันแต่บ่ไปวะ
ยันแต่บ่ไปว่าติ
เออแต่คันได้ยินเสียงเพิ่นเฝ้าเขานอนแล้ว
อืม
เพิ่นเสียงทิศมาแล้ว เขานอนเลยเพิ่นโอ้
สมัยตะกี้เป็นตะเกียงหรือเป็นหยัง
เออใจก็เจียงละ
แต่ตะเกียง
เออก็เจียงน้อยละ
เออตะเกียงน้อย
เออ
ย่างเล่น
เดี๋ยวออกที่แรกเฮ็ดกระบองแต่ตะกี้ที่แรกที่แรกกระบอง
กระบองคือ
เออ
กระบองคือหยัง
เอาไปแกะเอา น้ำกกกูขี้บองแล้วก็ เอาไปตอกล้วยพันพันพันมัดเป็นกระบองแล้วก็ ไต้ ใส่
เป็นไอ้ขี้ขี้ไต้บ่
เออ
จุดไฟย่างไปบ่
นั่นละนั่นละกระบองใต้กระบอง
โอ้ไต้กระบอง
ใต้กระบองตั้งไว้นั่นละใต้กระบอง
โอเคครับ โอ
ไปเอา
้
ขี่ย่างขี่โต๊ะน้ำกกกูงเราปั๊บพันพันพันมัดเป็นกระบอง
จุด จุดไต้ขี้ย่างเฮาเนี่ยจุดเราออก
เออ เออเออคือเขาคือเขาไต่ลำปอไต่เขียดนี่ละ
โอ้กระบองโอ้ความหูใหม่บัดนี้
ตะกี้เขาลำปอไต่เขียดเนาะ เออลำปอไต่เขียดที่กันเนาะ
ย่างไปเรียนสาว
เอ้ยยางไปทาง
เออจังซี่เด้อเนาะเอ
เออละ ไปย้ายแทงแล้วหอบลำปอ <laughs> ไปไต่เขียด
อย่ามตีเขาเด้บัดเนี่ย
เออโอ้
ย่ามตีย่ามตีเขาเป็นจังไดเป็นซอยผู้สาวบ่
ยับตีเขา เออ
เป็นซอยผู้สาวเป็นเป็นจังได
บาดนี้โอ้ยไปเฮ้ยไปลงแขกเกี่ยวเขาเนาะ
เออเอา
ผู้สาวไทยแขกกับว่าหลายหลาย ลงเขาหน้าพ่อใหญ่อ่อนนี่ล่ะ พ่อใหญ่อ่อนหน้า เฒ่าหวนเฒ่าก้อมเนี่ย
อ่าครับ
ผู้สาวไทยแขกว่าโอ้บ่จะ คุยไหนเกี่ยวตัดไม่เลยเนี่ย
โอ้ยมันขาดบ่ล่ะ
ขาดแล้วให้ตัดนิ้วไหนเนาะเออตัดเขากลางไปเลียดออก
อืม
นิ้วไหนหมูนิ้วนี่ล่ะ
อืม
ข้าจะคุยสาวหลาย
เออ
ส่วนมากส่วนมากเป็นเป็นนิ้วกลางไอ้นิ้วนิ้วนางนิ้วนาง
เออเป็นเออเออเออ
นิ้วนาง เจอเจอมาหลายแล้วอืม
เออนี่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  นิ้วนี่นี่เป็นวันอยู่นี่
อืมส่วนมาก
มันตัดกลางเล็บ
เกี่ยวเขาเป็นนิ้วนางเบิด
เออมันมันมันตัดออกเลยเลือดออกเลยโอ้ย ผู้สาวเอาไม่ตะกี้เอา ไม่เพียงห่างต่ำใส่เกียร์มัดเศร้าเลยเนี่ย
ไม่ลำพังอ่ะ
เออบ่ได้ไปหาหมอหาอย่างอย่าง
อืม อืมบ่ได้หา
ตะกี้เอามัดติดไว้
บ่ได้มีมนต์มีหยังเลย
โอ้ยบ่ สบายยาช่วยมือตะกี้ ใบยอดเพียงห่างต่ำใส่อันนั้นเลย
อืมไม่ลำพังนะ
ติดเลย มามัดมัดไว้เครียดไว้ <laughs> ขึ้นมานอนแล้ว ผู้สาวว่าขึ้นไปนอนซะไอ้เกี่ยวตัดมือซะ <laughs>
ผู้สาวบ้านไหนบ้านหัวหน้านี่ติ
โอ้หลายบ้านเนี่ย
เนี่ย
บ้านไหนเนี่ยบูบ้านโลกแขกนอนตะกี้
อืมจะได้กินไข่ปลาแล้ว
อีหยังหมูซื้อมันนี่อะไรกันไรผู้ดีอยู่เนี่ย มาเกี่ยวของหน้าพอยายอ่อนแม่ยายวันด้า เออ
ยายวันหน้าเนี่ย
เออยายวันด้า
อืมเออเออ
เอาไหมแพ้
แม่ถงวันถก้อนไปละ
แม่นครับ
น้องสาวอีพอเลย
เอาแย่มันหน้าลบ
เออ
ตัวงามเลยสมัยได้กินเนาะ
เออโอ้บวนสมัยนี้กี่ โอ้ยเป็นวัด ลงแขกกันใส่เหล่าโท่เหล่าหยัง เขากำกิน ตำรวจก็ไปกวนเรื่อย
โอ้สมัยจะจะมีตำรวจไปกวนอยู่ป่ะ
เว้ยตำรวจไป ตำรวจอาไปหาถามน้ำเด็กหน่อยไหม ลาลา ร้านไหนมีเรา ร้านนั้นชี้ใส่ร้านพยายพันธุ์เขาบอกโจ้ไหม
พัน
ท่านโจ
จั่วไอ้ไอ้เนี่ย
เออ เออ ร้านนี้ร่วมกันเนาะน้องเขี้ย
อืม
เด็กน้อยบอกว่ามีร้านนั้น เขาก็ไม่เห็นหรอกเห็นแต่ขี่มันละ มันกินเบิดแล้ว
เออ
<laughs> ทุกมีกินเบิดแล้วไหม
อืม
อืมเอาแต่ขี่มันแล้วทิ้งไว้ไหม ขี่เราไว้แล้ว
เจ้าของเป็นบ้านี่ไปตีเขาล่มแข่งเนี่ยผู้สาวตีเพี้ยนสนุกเป็นยังไงมันเนี่ย
โอ้ตีเฟียกับสัตว์เชียงไฟฮับเด้อเสร็จแล้วแล้ว ลังอีบ่อย่างเฮาอย่างเฮาสัตว์เฟียงใส่เด้ลังอี
เอามีดีว่ะ
เอ้ยเพิ่นเพิ่นบักเพิ่นเอากับสัตว์ถึงด้านซะแล้วสัตว์ถึงฉันซะแล้วจะได้เพิ่นว่าเพิ่นหยอกเขา
อืม เออประเทศแท้เนี่ย
เออเพิ่นให้เฮาสัตว์เฟียงใส่
เออให้เฟี้ยใส่
เออ
หนาไผหนามันเด้อประเทศ
เออด่าไปด่ามันเด้อ
<laughs>
ไปหาเบิ่งล้อมเขากัน
อืม
อืม
ก็ ก็มันก็ม่วน
โอ้ยมันกระบวนไปจังเลยบ่มีใส่เงินดอกตะกี้
มีแต่แห้งกันก็ได้
เออบ่มีใส่เงินดอกตะกี้
อืม เราก็มีเป็นเป็นเป็นเราโทรไป
เออ เราโทษเรายังไปธรรมดา
อืม เป็ดเปิดในลาบเลี้ยง
บ่มีเบียร์มี เบียร์เบอร์เป็นจังไดบุ
บ่มีเห็นบ่
บ่
บ่รู้จัก
บ่ บ่บ่จักฮอดเบียร์เบอร์ดอก
บ่มีเห็นบ่คือมี
บ่บ่มีให้ว่าบ่มี
บ่มีเล่นบ่
เออบ่มีเลยแต่กี้บ่มีเบียร์
โอ้สมัยนี้บ่มีเบียร์
บ่บ่มี
มีแต่เหล้า
มีแต่เหล้าใส่เอา
เราใส่เอาคือว่าเราโทเราหยัง
เรากวดนี่ก็บ่ใครมีเรากวด
เหล้าขาวจั่งซี้ก็บ่ทันมี
โอ้เราต้มเราหยังสิบ่เรา
เออเออแล้วมีเรา ต้ม
เราโท
เราใส่เอาไปจังซี่จังได้จังมี
เราต้มเราโท
เออเราต้มเราโทไปเสีย
โอ
เรากวด้กับบ่มีเบียร์กับบ่มี
เดี๋ยวบ่มี
เป๊ปซี่โค้กบ่ได้กับบ่มีดอก
โอ
ตะกี้
้
สิมีบ่ได้ใส่
เอ้า
บ่ได้ไปเอาโลกแขกบ่ได้ว่า
เด้ ซุมผู้แสผู้สาวเขาก็กินจังซี่บ่
เออเขาก็กิน
กินเราโทเราหยังจังซี่บ่
เออกินเราโทษเราอย่างธรรมดา
ตีเฟี้ยงสนุกไปจังซี่บ่
ที่เสียไปถึง
เออ
ชวนชวนไปธรรมดา
โอ้ โล
บ่มีว่ากินนั่นดอกนี่แก
บ่ได้เรียน บ่มีเราโทเอ้ยบ่มีเรา
เออ
บ่มีเหล้าเฮ็ดเอา
บ่มีเบียร์
เออมีแต่เราเฮ็ดเอามีแต่เราเฮ็ดเอา
มีแต่เฮ็ดเอาเบิด
เออ
แล้วแนวกินในตาคือซุมื้อนี้มันเป็นลาบเป็ดลาบหยังคือกันบ่รึจั่งใด
คือกัน
เออ
คือกัน
ลาบเป็ดคือกัน
ลาบเป็ดลาบไก่
นะอันนี้ธรรมชาติ
อืม
เออลาบธรรมชาติชัดธรรมชาติ
ธรรมดา
นั่งโฮมกันคือตอนผมน้อยน้อยเนาะ
อืม ธรรมชาติ
เอาบัดนี้เว้าเรื่องเล่นสาวใหม่ดู <laughs> พ้อยายเบ็ง
ไปพ่อเจ๊เบ่งอยู่ไส
ฮะ
พ่อเจ๊เบ่งอยู่ไส
เอาก็อยู่บ้านเรานี่ล่ะเราอยู่คุมนายยาวเนาะ
เออแล้วคุณหน่วยยาวพุ่นน่ะ
เออ
อืม จังได้ไปพอเราบัดนี้
ปลาปลาไข่เอียกินปลาไข่อยู่ดิ
เออ
จังได้ไปพอเรา
เอาเอาเอาทิศสิกไปเนาะ
อืม
อย่างน้ำท่านไปธรรมดาเนาะ
เด้
เอ
ของบนพระเออจังไหน
อยายวัดยายสุย
เด้งไว้แล้ววะทอ
ตะกี้ ว่า
เด้งเด้งไว้แล้ววะทอ
เออ
อ่า
ทิศทิศ
<laughs>
ผู้สาวสั่งว่าสนะเอาสาวใสดิสาวเตี้ยเตี้ยสนะ
เออยายเตี้ยๆเนี่ยเตี้ย
เออคนอื่นเตี้ยเตี้ยยายเตี้ยเออยายเตี้ยเตี้ย
มีอยู่สองเตี้ยเด้มีสองเตี้ยเตี้ยหนึ่งยายแทงเด้
เออเตี้ยเลยยายเตี้ย
เออ
เออเตี้ย
เออสู่เก่าเด้น่ะ
เออ
เห็นปะ
เออ
สู่เก่า สู่เก่า
เตี้ยยายแทง
เตี้ย มีแต่พูด เตี้ยหนึ่งกับยายเบง
เออ
เตี้ยหนึ่งกับยายแทง
เออ
เออ มีอีกบ่ผู้ใด
บอก
มีเออจะได้ไปพ้อกันมื้อนี้ฮะ เฮ็ดจังได๋จังได๋กัน
เอาก็คุยสบายละ
โอ้คุย
ถ้าจะสัมภาษณ์กันย้อนเอียกินปลาเบิ้นี้จากเด้อ
คุยเล่นคุยอีหลี
อืมก็คุยเล่น
สมมาคุยอีหลีหรือคุยเล่น
เออ เออ คุยเล่นก็กลายคุยไปอีหลีคือกันเลยแหละเนาะ
อืม อยู่ซื่อกัน มักเลยว่าติ
อืม
มันเจ้าของมักเขาบ่ มันเจ้าของมักเขาบ่
เจ้าของก็มักคือกัน
เออ
ทุกคนที่มัก ไปเล่น ไปเล่นพี่ยิ่งเล่าบุญเจ้าก็เล่นดูใจเพ่ง
อืม บ่ได้เอาของไปต้อนเพิ่นบ่
เออ
เอาหยังไปต้อนเพิ่นบ่
เอาก็บ่ ธรรมดาเลยนะสบู่ธรรมดาเลยนะ
เออสบู่
อืม
แปรงสีฟันสมัยกี้เป็นจั่งใดมีบ่แปรงสีฟันสมัย
คือยังบ่มีหรอกมีแต่มือ
บ่ค่อยบ่
มีแต่อมเกียใบควาย
ใบไอ้ง่าบ่ค่อยตำ
เออตำ
ตำอืมเคยได้ยินบ่
เกียเด้สมัยตะกี้
เออเคยได้ยิน เขาเอาง่าควายมาตำให้แหละให้แหลก
ตำเป็นอ๋อ
ให้แหลกให้เป็นฝอย
ให้เป็นฝอย
อืม
เอ่อจุ่มเกียร์ยัด
ปู จุ่มเกียฮะ
เอาซุมื้อนี่ยาแก้ปวดฟันก็คือ
ใส่แขว
เออ
งาควายเด้อ
นะ
เออ
แต่เขาปวดฟันเนี่ยเอางาควายไปค้างไฟแล้วเอาน้ำที่มันฟดๆออกมาจากงาควายสดนั่น
ครับ
เอาสำลีไปซุบเรามาอุดหมองเขาปวด
อืม
อืม
นั่นแหละคือยาแก้ปวดฟันซุมื้อนี้
แม่นบ่เนี่ยอืม
เอาใหญ่ร่องเพชรมึงแล้วไข้อยู่
ยายาก่อนเนี่ย
ได้
มันบ่ปวดที่เดียวมันบ่หายที่เดียวแต่มันก็ไข้อยู่
ต้นยาก่อน
ต้นข่อย
ต้นค่อยนี่ล่ะตา
โอ้ต้นคอยเออ
งาควายนี่ลีลีมาสดๆแล้วเราเอาไปเผาไฟ
ต้องบ่ต้องต้องบ่แห้งกับเรา
อืม
เอาไปเผาไฟนั่งร่องเฮ็ดแล้วเบิ่งในเคเบิ่งในยูทูบนี่ล่ะมันบ่เศร้าที่เดียวดอก
บ่ค่อยเราบ่ได้ยินเด้
อืม
แต่ว่าเฮาก็มันเป็นเหล้าแหม่
แล้วเล่นสาวนี่แต่กี้เล่นโดนบ่ตาเล่นโดนบ่
โอ้ยกระโดดอยู่แหละเนาะ
สาวเก่า คือซุมื้อนี้บ่
โดนไปได้จะสิได้กันเนี่ยฮะ
เล่นจนว่าจนว่าพ่อเอากันหมดละ
โดนเครื่องเดียนวะหรือจังได
อืมจะมันก็เออ
หรือเป็นปี
เป็นปีพู้นแล้วกว่า
เออเป็นเป็นปีแล้วว่าพ่อพ่อที่เอาเนาะ
เพิ่นสิยอมเนาะ
สินสอดทองมันเนี่ยเองแต่งหลายปานใดน่ะสมัยนั้น
เจ็ดบาท
เจ็ดบาท
เจ็ดเจ็ดร้อยได้เจ็ดร้อย
แต่งเจ็ดร้อย
เออ
โอ้คันแม่นสมัยนี้จะได้
เจ็ดหมื่นเจ็ดแสนพุ่นดอก
เจ็ดแสนบ่
เออพูดแล้ว
เจ็ดร้อยนี่มีมีหยังแหน่ตามีมีมีหยังบ่มี
เจ็ดร้อย ได้แค่เจ็ดร้อย
มีมีหยังอีกพอ
มีแต่เงิน
บ่แล้วไม่ใช่ก็เจ็ดร้อยเท่าแล้ว
เงินเจ็ดร้อย
เออ
เงินเจ็ดร้อย
โอ้เงินเจ็ดร้อยนี่
หลายเท่านี้ก็เจ็ดร้อยแล้ว
แม่น
หลายเท่านี้ขายรถ
แต่สมัยเย่พระท่านเกิดเนาะแต่แต่สมัยเย่เกิดมาปลาทูยังตัว
ขายรถจักรยานคันหนึ่งพูดแล้ว เออ
เข่งละสองบาทเนาะ
เออ
ตัวละห้าสิบตังค์เนาะปลาทูเย่ยังยินแต่ท่านอีปออีเมลงไปอยู่นครปฐมเย่ไปซื้อปลาทูกิน
อืม
ผมบ่อยู่ในห้องเงิน
บ่แต่เย่อยู่นี่นะมันยังว่าปลาทูนี่พูดถึงว่าปลาทูนี่มันถูกอะนะ
อืม
บาทหนึงเนี่ยตั้งสี่ตัวสามตัวแน่สี่ตัว
ถามเลยนะเอาเนี่ยเอา
ก็ยังว่าขายจักรยานอีพ่อซื้อจักรยานให้เนาะ
จักรยานหยังตาจระเข้บ่
จักรยานตาจระเข้
เออ
ขายจักรยาน
เออ
อยากได้จักรยานให้อยู่สามหมื่นจะค่อยได้ไหม
แม่นบ่
เออจะค่อยซื้อ
ให้ให้พ่อว่าเออจะได้เมียมาเนี่ย
ให้ให้สามหมื่นจะค่อยซื้อให้จักรยาน
พอได้เมียแล้วแต่งจักรยาน
เออ
ขายจักรยานได้สิ
อืมเออขายจักรยานแจกเมียไป
แดง เอาขายจักรยานแต่งเมีย
เออ
สมัยนี่ขายมอไซค์
อืม
หลังจากนั้นมาขายมอไซค์แต่งเมีย
ซุมื้อนี้ขายหน้า
เออ
ขายหน้าบ่ซั่นแบบ โอ้ยอย่าว่าขายหน้าเถอะ
เออ
เออให้ว่าขายหน้าก็ได้เอา
เออ
ซุมื้อนี่ขายหน้าอีหลีค่อยได้แต่งเมียขายหน้าขายงัว
อืม เออ
ผู้พ่อเลี้ยงงัวก็ได้ขายงัวแล้วค่อยได้แต่งเมียซุมื้อเนี่ย
ให้ขนาดหน้าก็กว้างเป็นจังได๋ไอ้ทุนเนี่ย
อืม เฮ้ยก็ได้ได้ได้หลายแต่กี้เนาะ
เออน่าหลาย
ยี่สิบสามสิบไร่พุ่นเนาะ
อืม เพิ่นว่าสมัยตะกี้นั่น หน้าสมัยตะกี้นี่ วัดเสียงปืนยิ่งปังไปบักใดได้ยินเสียงปังสุดท้ายคือเขาวัดระยะว่าหน้าได้ส่ำนี้
เออ
แม่นบ่
อืม
เออ เคยได้ยินบ่
บ่
บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
นี่ล่ะได้ยินตอนนี้ล่ะ
เออคือว่านี่เขาเจ้าแบ่งหน้ากันสมัยตะกี้เด้อ้าย
เออ
ยิงปืนปังไปนี่ มึงสิยืนอยู่ไสกระทังแม่นบ่ล่ะ มึงได้ยินเสียงปืนปัง วัดได้ถอยไปอีก ปังจนบ่ได้ยินเสียงสุดปืน
เออ
จังหูจักวัดระยะหน้าเออสมัยตะกี้ จังหูจักว่าเจ้าของหน้าหลายหลายบ่หลายเออ
เอา อืม
เออ
แย่งเสียงปืน
เอาปืนหยังมายิงล่ะตา
ปืนลูกซอง
ซ้อปืนซ้อปืนแก๊ปนี่ล่ะ
อืม
ปืนลูกซองปืนแก๊ปยิง ปืนแก๊ปบ่แม่นปืนแก๊ปที่มายิงหนูเป็นปืนแก๊ปอีกแบบนึง
อืม
สมัยตะกี้ คือคือคือเอิ้นว่าวัดระยะหน้าเห็นว่าวัดระยะหน้าฟังเสียงปืนใกล้ปืนไกล
อืม
แม่นบ่ตา
อืม
เขาเจ้าสิแบ่งหน้ากันเป็นจังซี่ อันนี้ผมได้ยินมาคือว่าทางภาคกลาง
ไว้นี่ติดลำโพงหมดเลย
เออ
เออทางภาคกลางเขาเขาคิดแบบนี้โอ้สมัยกี้
มันก็สิคือกันเนาะกลางอีสานสมัยแต่กี้เนาะ
คือกัน
ดีคือกัน
นี่บ่ต่างกันดอก
อ่า บ่ต่าง ไอ้คนภาคกลางเขาบอกไอ้เพิ่นเว้าฟัง
ตอนนั้นฟังตาผงเลาเว้าให้ฟังตอน ตอนซุมมาลักกล้วยฟังเลาเว้าม่วนม่วนเดะ
เออ
ลักกล้วยข้ามเซินนี่ สมัยสมัยแต่กี้ข้ามยากว่านะซุมื้อนี้บายปั๊บปั๊บปั๊บคราวเดียว ว่าข้ามเซินไปข้ามนำบ่ได้ปานนั้นนะว่า เออมันแม่นจั่งซั้นบ่ตาเป็นได้แต่กี้ อันเซิน
อิ่มแล้วนี่ <coughs> การขาข้อเหรอ
<laughs>
นี่อยู่ เอ้ยเรื่อย
อืม ยังบักทั่วดินหรือยัง
โอ้ยนี่อยู่สุบ้านสาววัดสะอาดบ้านหนองหอย
อืม
บ้าน บ้านแจ
อืม
ผู้สาวบ่เอื้อ
พูดละบ้านแดงใหญ่บ้านฝาง
โอ้ผมไปได้ไงมันวะ
เออบ้านแดงใหญ่
โอ้ไปฮอดพุ่นติ
ตะกี้ผู้สาว
โอ้
บ้านแดงใหญ่นี่ผู้สาวมาอยู่นำพ่อใหญ่ตันสังพ่อใหญ่ตัน
สร้างพยันตายแล้วนะ
เออพญาตันแม่แม่ยายเหลี่ยมแม่เขาเท่าไหวเนี่ย
เออเออ ครับ
มาเฮ็ดหน้าอยู่เนี่ย
เอ้ยนี่หน้าหน้าเท่าเลยเนี่ย
เออมาเป็นมาเป็นลูกจ้าง
เตี้ย
เออผู้สาวผัดไปเลย เออคุยเดียวเดียวผัดมักผัดสั่งให้ไปเรียนก็ไปเสร็จแล้วเลยนับไปเออ
ก็ไปได้เตี้ย เออ
สาวเชียนสิว่าเชียน
ยายเคียน
เออสิว่าเชียน
เคียน
เออสาวเชียน
สาวเคียน
ยังบ่บู้สุเบิด
<laughs> โอ้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผู้สาวซาบ่
อือ เออเออ
เออ
บ้านฝางบุษบาพู้นแหล้วสาวบุษบาบ้านฝาง้
โอ สาวผู้สาวมันฟัง
อืม ว่าสิไปเอาบ้านฝางละ ไอ้ พอไอ้พอ
บ่ไปหาหลวงพ่ออยู่บ้านฝางหลวงพ่ออย่างเงี้ยที่ว่า
ไอ้พอไปเบอร์
เราเราสักไล่เสียหัวขาดอยู่หั่น
เออ
รู้จักอยู่บ่
หลวงพ่อยังบอก
จื่อบ่ได้กัน เดี๋ยวนี้เรายังบ่
อืม
มีของดีอยู่บ่
บ่ บ่เอา
ตา
เอาให้ผู้ใดของดี
ตา ตาเลากำลังสิไปฮอดแม่เฒ่าพู้นเดะนี่
<laughs> ของดีมีอยู่มีแต่เว้าเอาซื่อๆโลดบ่ใครมีของดีเด้ครับ
มีบ่ไอ้มนต์หลอดปองมีบ่พวก
ผู้สาว ผู้สาวยังมักอยู่
เออมนต์หลอดปองมีบ่
เออ
มนต์หลอดมนต์มนต์หลอดปองมีบ่ซุมื้อนี้
บ่บ่บ่มี เออเออ
เพราะว่าจะให้ลูกให้หลานแหน่มนต์มนต์หลอดปองนี่แหม
จะว่าบ่บ่มีบ่เป็นได้ว่าบ่โหลดบ่
อืม เคยได้ยินบ่
เคยได้ยินอยู่
อืม มนต์หลอดปองว่าติ
เออ
ตั้งใจได้เว้าติคิดได้ดีให้เว้าหลอดปองไว้เคยได้ยินบ่ที่แบบ
เออโหลดบ่
บ่ บ่เคยได้ยิน
บ่ เอ๊ะเคยได้ยินบ่ ไอ้ไอ้นี่เคยได้ยินบ่
มันหลอดฟัง
แม่น
เฮ้ยอย่าบันนี้จะเกีย
บ่เคยได้ยินบ่นั่นแต่ว่าผมนี่เฒ่าคัก
ผัดไผ่นี่เราไผ่นี่
เอ๊ะ
เอาเดี๋ยวๆให้พ่อตาเลาเว้าของของของเราก่อนล่ะเรื่องของมัน
เออความความหลังสมัยของเป็นบ่าวเป็นจังไดซั่นเด้ เออมันมันม่วนบ่สมัยของเป็นบ่าวอ่ะ
มวนมวน อืม
ไปเรียนสาวนี่สิเป่าแคนเติม
เออ
ตีกลองลำบ่ทนไปบ่
ไปจั่งใดฮึ
แค้นฝรั่งเด้จะกินบ่มีแค้นอันนั้นปานใด
อิหยังนี่วะอันนี้อันนี้บ่
หมดมันมาหรอก
เออปอแค้นฝรั่งแหม
อ๋ออีหยังวะ
เออก็ไปที่เด้อ
อืม สมัยนั้นเจ้าของอายุอายุเท่าไหร่มัน
โอ้ยสิบ เจ็ดสิบแปดนี่ล่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดนี่บ่
เออเริ่มเลยนะ
โอ้ปานนั้นเดียวเนี่ยอันนี้นะ
เออ เป่าเล่นเศร้าออกโรงเรียนด้วยต่อไป
บ่ต้องหลายเนาะคิดไปก่อน
อ๋อเนี่ย
ออกเรียนป สี่ปยังอยู่
จบปสี่แล้ว
อืมจบป สี่แล้ว
อืม
ออกโรงเรียนมา
อืม
ออกเรียนมาบวชเป็นเณร
บวชเป็นเณร
เออ
อ่าบวชเป็นเณร ฮอดสิบเก้าแล้วบวชยี่สิบบวชเป็นพระ
ออกไป เออบวชเป็นเณรอยู่
เดี๋ยว
บวชเป็นเณรได้สองพรรษาบ่เหรอ ก็พร้อมกันกับพระครูนัดนี่ล่ะมานัดเห็นบ่คัมภีร์ปัญญากรเนี่ย
อยู่ไส
อยู่วัดบวรมงคลเนี่ยจุเบิดแกก็
อยู่ขอนแก่นน่ะ
อืมของกรุงเทพพุ่นล่ะ วัดบวรมงคลกรุงเทพ
เอา แม่นบ่
อืมอืม เรายังอยู่
เรายังยังยังอยู่
เออเราเป็นพระครูมาละ
อืมเฮียใหญ่
เป็นรุ่นเดียวกันครับ
เออรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันกับตา
อืมบวชเป็นเณรพร้อมกัน
อืม บวชเป็นเณร
อืม
เจ้าของวัดสิบวชเป็นพระแล้ว
ไอ้หลวงอิหยังหลวง
ฮอดสิบเก้าแล้ว
พระครูบวรมงคลบ่
บอกว่าเป็นคนละแล้วอยู่บอกว่า
อ๋อ รูปอยู่ไอ้ศาลานี่
เออตอนนี้เราเป็นท่านเดียวคน
อืม
บ่ได้กินปิดท้ายรายการกินปิ้งปลา
กินปิ้งปลาเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
มีเลี้ยงตีเลี้ยงบูว่าสมัยนั้นไปจีบสาวเนี่ย
โอ้ กับมีอยู่คือกัน
เออไปบ้านเดียวกันมาคอมเมนต์นั่นสิมีบ่
บ่บ่ใครมี
บ่เคยมีบ่
อืม
มีแต่ว่าเออทางไปทางมันสิบ่
เออทำไมจะมัน บ่ใครตีกัน
บ่มีบ่มีตีกัน
เออบ่ไม่ตีกัน
คันตีกันบ่ให้ถึงตาย
เออ
เออ
บาดเจ็บบ่บ่
แค่ว่าสั่งสอนซื่อๆ
อืม
อืมเป็นตั้งแต่แม่แต่พดถึงจังไดสมัยนั้น ถึงกำปั้นแลกกันเลย
เออเขาว่า